อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
มาร์ค อัลไบรตัน กระตุ้นเพื่อนร่วมทีมจำเป็นจะต้องยกระดับการเล่นให้ดีขึ้นกว่านี้ หลังออกไปพ่ายให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ 2-0 ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุด โดยอัลไบรตันออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ก่อนถูกเปลี่ยนตัวออกในครึ่งเวลาหลัง มันไม่ใช่สิ่งที่ดีเลย ผมคิดว่าเราเริ่มเกมได้ดีนะ เรามีความดุดันในการเล่น เราสามารถสร้างสรรค์โอกาสทำประตูได้ 2-3 ครั้ง พวกเรารู้สึกว่าเราอยู่ในตำแหน่งที่ดีในช่วงจบครึ่งแรก และเตรียมจะลงสนามในครึ่งหลัง แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ผมไม่คิดว่าเราจะได้เหมือนเดิมทุกครั้งในครึ่งหลัง แต่ผมคิดว่าเราเองก็ต้องทำให้ดีขึ้นกว่านี้ในการสร้างเกมบุกขึ้นไป เราจำเป็นจะต้องมีการจัดการที่ดีกว่านี้ เราต้องระวังการเล่นจังหวะสวนกลับจากคู่แข่ง เราเห็นในเทปการเล่นของพวกเขา ฟอเรสต์มีเกมโต้กลับที่ดี ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องทำให้ดีกว่านี้ เราป้องกันไม่ให้มีสิ่งนี้เกิดขึ้น แต่เราทำไม่ได้ เราจำเป็นจะต้องทำให้ดีขึ้นกว่านี้ อัลไบรตันกล่าวทิ้งท้าย เลสเตอร์ซิตี้ทีมหญิงชนะเป็นเกมแรกในลีก หลังเปิด King Power Stadium ชนะไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนด้วยสกอร์ 3-0 วิลเลียเคิร์กประเดิมส่งยานีน่าไลซิกผู้รักษาประตูคนใหม่ลงเป็นตัวจริงทันที ส่วนเกมรุกยังคงใช้มิสซี่กูดวินลงทำหน้าที่กองหน้าตัวเป้า จิ้งจอกสาวเล่นเหนือกว่าผู้มาเยือนอย่างชัดเจน และได้ 3 ประตูจากไอรินวีแลน แซมเชนี่ และโมนิกโรบินสัน ทำให้ลูกทีมของวิลลี่เคิร์กเก็บ 3 แต้มเป็นนัดแรกในศึก FA Women's Super League ฤดูกาลนี้ เลสเตอร์ซิตี้ทีมหญิงมี 3 คะแนนจาก 10 นัด รั้งอันดับ 12 ซึ่งเป็นอันดับสุดท้ายของตาราง แต่ขยับเข้าใกล้อันดับ 11 อย่างไบรตันเหลือเพียง 4 คะแนนแล้ว นัดต่อไปจะเปิดบ้านพบกับแมนซิตี้ในศึกฟุตบอลคอนติเนนทัลไทยลีกคัพในวันพุธที่ 18 มกราคมนี้เวลา 2 นาฬิกา ทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกแมตช์ที่ 20 อารอน แรมเดลจากอาร์เซนอล หยุดสเปอร์ไม่ให้ทำสกอร์ได้ถึง 7 ครั้ง หากอาร์เซนอลไม่ได้แรมเดลช่วยเอาไว้ มีเหงื่อตกกลับเอมิเรตส์สเตเดียมแน่นอน กองหลังเบนไวท์จากอาร์เซนอล หยุดเกมรุกฝั่งริมเส้นซ้ายของสเปอร์ได้อย่างอยู่หมัด แถมยังมีจังหวะเติมเกมบุกสวยๆอีกด้วย กองหลังลุคชอจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กลายเป็นทางเลือกตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก ที่ชอทำหน้าที่ได้อย่างไร้ที่ติ รอดูว่าจากนี้เจ้าตัวจะยึดพื้นที่นี้ได้ต่อไปอีกไหม กองหลังอเล็กซ์โมเดโรจากแอสตันวิลล่า ถึงแม้จะเป็นตัวสำรอง แต่กลายเป็นผลกระทบเชิงบวกของวิลล่าอย่างแท้จริงสำหรับการประเดิมสีเสื้อสิงห์ผงาด แนวรับพันกระทิงดุมีช็อตบล็อกสำคัญและตอบสนองได้ดีในจังหวะยิงของโรดิโก้ที่กำลังจะส่งบอลเข้าประตู กองกลาง ซอลลี่มาร์ชจากไบรตัน โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในเกมที่เดอะซีเกิลปูพรมถล่มลิเวอร์พูล 3-0 มาร์ชมีส่วนร่วมกับทั้ง 3 ประตู และในช่วง 4 เกมหลังสุด เจ้าตัวยิงได้ถึง 4 ประตูด้วยกัน กองกลาง มาร์ตินโอเดการ์ดจากอาร์เซนอล ยิ่งเล่นยิ่งฉายแสงทั้งเรื่องการคุมจังหวะเกมและสร้างสรรค์การทำประตู เท่านั้นไม่พอพักหลังมีเรื่องของการยิงไกลอันเฉียบคมเพิ่มขึ้นมาอีกด้วย กองกลางเจมส์บอร์ดพราวจากเซาท์แฮมป์ตัน ฤดูกาลนี้ เขาและทีมเดอะเซนต์ฟอร์มร่วงอย่างหนัก แต่ในเกมล่าสุด นักบุญฮึดแซงชนะเอเวอร์ตันได้จาก 2 ประตูของดาวเตะจอมฟรีคิกรายนี้ กองกลาง มาเทียสเยนเซ่นจากเบรนท์ฟอร์ด มีส่วนร่วมกับประตูเบรนท์ฟอร์ดมากขึ้น ซึ่งแต่เดิมเยนเซ่นก็มีบทบาทสำคัญในทีมของโทมัสแฟรงค์อยู่แล้ว แต่เพียงแค่ไม่มีสกอร์มาฝากแฟนๆเท่านั้น กองหน้ามาคาแรชฟอร์ดจากแมนยูไนเต็ด ฟื้นเล่นทั้งที่บาดเจ็บ แต่หากแมนยูไนเต็ดไร้แรชฟอร์ด เกมรุกก็ลดความน่ากลัวลงไปเยอะ จนสุดท้ายเจ้าตัวมาซัดประตูชัยสุดสำคัญ พาปีศาจแดงแซงชนะทีมเพื่อนบ้านไปได้ 2-1 กองหน้าเบรนแนนจอห์นสันจากฟอเรสต์ มีศักยภาพเต็มเปี่ยมอยู่ในตัวอยู่แล้ว แต่ก่อนหน้านี้มักมีปัญหาในการจบสกอร์ ซึ่งในเกมล่าสุดก็ซัดเบิ้ล พาฟอเรสต์เอาชนะเลสเตอร์ได้สำเร็จ กองหน้าบุกโยซาก้าจากอาร์เซนอล โชว์ทักษะเล่นงานสเปอร์ได้ตั้งแต่ช่วงครึ่งเวลาแรก จนกระทั่งมีส่วนกับการที่อาร์เซนอลได้ประตูออกนำ